لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم زدنا علما. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آمين. <clears throat> الصابر والشاكر عند الله تعالى. والحمد لله. <clears throat> สำหรับวันนี้ก็คงจะเป็น วันสุดท้ายของการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะใน บทความวารสารที่ว่าด้วยเรื่องของการชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะการสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ การสำนึกในเนียมัต ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราซึ่งเป็นหนึ่งอาวุธสำคัญ ของบรรดาปวงบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จำจะต้องมี นั่นก็คือการที่ หัวใจของเรานั้นจะต้องสดุดีแด่เนียมัตทุกประการที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดให้เกิดขึ้นแล้วในชีวิตนี้ของเรา วันนี้เรามาดูประเด็นปิดท้าย อัสซอบิรุวัชชากิรุอินดัลลอฮ์ ในหะดีษในคำสอนของท่านนบีที่กล่าวถึงอัสซอบิรุก็คือบ่าวที่มีความอดทน มีความขันติ วัชชากิรุและบ่าวที่ชุกรหรือบ่าวที่รู้คุณ หรือสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะคำสอนในวันนี้จะกล่าวถึง คนที่ซอบัรและคนที่ชุกรอินดัลลอฮิตะอาลาณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือ อย่างไรที่จะเรียกว่าเป็นบ่าวที่ชุกรและซอบัรตามทัศนะหรือตามมุมมองของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ แล้วก็หะดีษบทนี้เนี่ยเป็นหะดีษที่ ซ้ำกับหะดีษในลำดับที่เท่าไหร่สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ที่เราเรียนกันเรื่องของการซอบัรหะดีษบทนี้ก็ได้ถูกนำมาเรียนไว้ก่อนแล้วแล้วก็ จะได้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะเพราะว่า เนื้อหาก็ยังคงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันนะ หะดีษลำดับที่สี่ร้อยแปดสิบเก้า มารอวาฮุลอิมามุตติรมิซียู อันอับดุลลาฮิบนิอัมรรฎิยัลลอฮุอันฮุกาล سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول خصلتان من كانتا فيه كتبه الله شاكرا صابرا ومن لم تكونا فيه لم يكتبه الله شاكرا ولا صابرا إلى آخر الحديث หะดีษซึ่งที่ท่านอิหม่ามอัตติรมิซีได้รายงานจากท่านอับดุลลาห์บินอัมรรฎิยัลลอฮุอันฮุกาลกาลอับดุลลอฮ์ท่านอับดุลลอฮ์บินอัมรได้กล่าวว่า สมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล มีอยู่ครั้งหนึ่งฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงวจนะว่า คอสลาตานีคอสลาตุน คอสลาตานเป็นมุซันนะญะมะคือคีซอลุน คอสลาตานีแปลว่ามีอยู่สองประการ นะมีอยู่สองอย่าง มันกานาตาฟีฮิ ที่บุคคลใดก็ตามที่กานาตากานา กานา กานูกานัตกานาตา กลับไปหาคอสลาตาน ที่บุคคลใดก็ตามที่กานาตาที่สองประการดังกล่าวนั้นฟีฮิไอกาอินาตุนฟีฮิหรือกาอินาตัยนิฟีฮิที่ปรากฏอยู่ในตัวของเขานบีบอกมีสองประการที่ใครก็ตามที่มีสองประการนี้อยู่ในตัวของเขา นะในนิสัยของเขามีอยู่สองนิสัยก็ได้ตรงนี้นะ กะตะบะฮุลลอฮุชากิรันซอบิรออัลลอฮฺตะอาลาจะบันทึก ว่าเขาคนนั้นเนี่ยกะตะบะฮูฮูกลับไปหามันกานะตาฟีฮิคนที่มีสองนิสัย ที่จะกล่าวดังต่อไปนี้เนี่ย ใครที่มีมันนะอัลลอฮฺตะอาลาจะบันทึกให้แก่เขาคนนั้นว่าเป็นชากิรันซอบิรัน เป็นบ่าวผู้ที่สำนึกในบุญคุณของอัลลอฮ์คือชุกรต่ออัลลอฮ์และเป็นซอบิรันเป็นบ่าวที่ซอบัรอดทนเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อ่า มีสองนิสัยถ้าใครมีมัน สองนิสัยนี้จะนำเราไปสู่การเป็นบ่าวที่ชุกรและซอบัรอ่า วะมันลัมตะกูนาฟีฮิในทางกลับกันบุคคลใดก็ตามที่ไม่มีสองประการลัมตะกูนาไอคอสลาตานนั้นไม่ปรากฏฟีฮิฟีมันในตัวของเขา ไม่มีนิสัยสองประการนี้อยู่ในตัวของเขา ลัมยักตุบฮูอัลลอฮุชากิรันวะลาซอบิรอ ลัมยักตุบฮูฮูกลับไปหามัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงบันทึกว่าเขาคนนั้นจะเป็นบ่าวที่ชูกรและซอบัร อ่า อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่บันทึกให้ ว่าบ่าวคนนี้เป็นบ่าวที่ชุกรและเป็นบ่าวที่ซอบัรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ แสดงว่าสองประการนี้สำคัญมาก มันเป็นสองประการคือสองนิสัย ที่เราจะต้องเอาเข้ามาอยู่ในตัวของเรา อะไรบ้างล่ะคอสลาตานที่หมายถึงก็คือหนึ่ง มันนะซอรฟีดีนิฮิอิลามันฮุวะฟาวกะฮูนะอันนี้ไม่ต้องอธิบายไม่ต้องอิรอบละเอียดเลยนะเพราะว่ามันซ้ำทางกับหะดีษที่ผ่านมาแล้ว มันนะซอรฟีดีนิฮิบุคคลใดก็ตามที่เขามองหรือพิจารณาใน ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศาสนาของเขา มองไปยังใครอิลามันฮุวะฟาวกะฮูมองไปยังบุคคลที่เหนือกว่าเขาในเรื่องศาสนา มนุษย์เรามันจะมีสองเส้นทาง ชีวิตเราเนี่ยจะต้องเขาเรียกว่าสองเท้าของเราจะต้องเหยียบอยู่สองแคมก็คือหนึ่งแคมแห่งดุนยาแล้วก็แคมแห่งศาสนา เราไม่สามารถที่จะเอาแต่ศาสนาแล้วก็ละทิ้งดุนยา และเราก็มิอาจที่จะละทิ้งศาสนาโดยเอาแต่ดุนยาได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าว่าการดำเนินชีวิตของมนุษย์เรานั้นจะต้องควบคู่ระหว่างศาสนาและก็ดุนยา เช่นเช่น ในอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสอนคำดุอาให้แก่เราร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะตันวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตัน อัลลอฮฺสอนให้เราแสวงหาความดีแห่งดุนยาและก็ความดีแห่งศาสนาในอาคิเราะห์ ดุนยาและอาคิเราะห์จะต้องเป็นเส้นทางคู่ขนานกับชีวิตของเรา เมื่อเราใฝ่อันใดอันหนึ่งแล้วก็ละทิ้งอีกอันหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ความเสถียรภาพในการใช้ชีวิตไม่เกิดขึ้นท่ามกลางการจุดยืนของการเป็นบ่าวของอัลลอฮฺตะอาลา แต่ประเด็นปัญหาคือดุนยาเอาระดับไหนศาสนาเนี่ยเอาอย่างไรตรงนี้ต่างหากที่มนุษย์เนี่ย หัวปั่นเลย ดุนยาเราเดินได้ศาสนาเราเดินได้แต่เดินอย่างไรในดุนยาเดินอย่างไรในศาสนาจุดยืนนั้นวางอย่างไรตรงนี้ต่างหากที่มันเป็นปัญหาในการดำเนินชีวิตของผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ ฉะนั้น สองนิสัยนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องดุนยาและก็อาคิเราะห์เลยท่านนบีบอกว่ามันนะซอรฟีดีนิฮิ อิลามันฮุวะฟาวกะฮู ใครก็ตามที่เขามอง ในเรื่องศาสนาไปยังบุคคลที่อยู่เหนือกว่าเขาในเรื่องศาสนา คือบุคคลที่ อิบาดะห์ดีกว่าเรา นะบุคคลที่รักษาฮุกุมของอัลลอฮฺตะอาลาดีกว่าเราบุคคลที่เขาอ่านอัลกุรอานเยอะกว่าเราละหมาดเยอะกว่าเราหรืออื่นๆในทางศาสนาที่เขาเหนือกว่าเรา หลังจากนั้นเมื่อมองบรรดาบุคคลเหล่านี้คือมองคนที่สูงกว่าเราทางด้านศาสนาฟักตะดาบิฮิฟักตะดาฮุวะกลับไปหามันนะซอรอบิฮิบิฮิบิมันฮุวะฟาวกะฮู ภายหลังจากนั้นเขาก็จะเลียลอกเลียนแบบหรือปฏิบัติตามต่อบุคคลคนนั้น นะเขาก็จะคล้อยตาม หมายถึงว่าพยายามต่อการที่จะอัปเกรดตัวเองทางด้านศาสนา ให้เทียบเท่ากับบุคคลที่เขาเนี่ยกำลังมองอยู่กำลังกำลังมองเป็นไอดอลทางด้านศาสนาอยู่อ่าฟักตาดาบิฮิแล้วเขาก็ประพฤติปฏิบัติตามต่อผู้ผู้นั้น นะ จึงทำให้ศาสนาของคนคนนี้ จะค่อยๆมีความเจริญใช่ไหมเพราะเขามองคนที่เหนือกว่าเขาแล้วเขาก็ติดสอยห้อยตามอ่า ว่านะซอว่านะซอรฟีดุนยาฮูเอาต้องไปที่นะซอรฟีดีนีฮี สองบุคคลที่มองในเรื่องดุนยาเกี่ยวกับเรื่องทางโลก อิลามันฮุวะดูนะฮูไปยังบุคคลที่ต่ำกว่าเขาในเรื่องทางโลก มองคนที่จนกว่าเรามองคนที่ นะวัตถุแห่งโลกที่ไร้แก่นสารนั้นเขาด้อยกว่าเรา พอมองไปยังบรรดาบุคคลเหล่านี้อะไรเกิดขึ้นฟะฮามิดัลลอฮะเขาก็สรรเสริญอัลลอฮ์เขาก็ขอบคุณต่ออัลลอฮ์เขาก็ชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใช่ไหม อ่าเราที่มีความต้องการทางการเงินนะที่นับซูของเราไม่สามารถที่จะระบุจำนวนได้นะพอไปมองบรรดาบุคคลที่เขาหาเช้ากินค่ำนะกินมื้อหิวมื้ออดมื้อเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยฮามิดัลลอฮะขอบคุณต่ออัลลอฮ์สรรเสริญต่ออัลลอฮ์ สรรเสริญเรื่องอะไรอาลามาฟัดดะละฮูบิฮิอะลัยฮิ นะ สรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาลาบนสิ่งซึ่งอาลามา ฟัดดะละฮูฟัดดะละฮูกลับไปหาอัลลอฮ์ฮูกลับไปหามันนะซอรอฟีดุนยาฮูอิลามันฮุวะดูนะฮูนะ เขาจะสรรเสริญอัลลอฮ์ตะอาลาต่อสิ่งซึ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้ประทานความโปรดปรานให้แก่เขา บีฮีบีมาด้วยกับสิ่งสิ่งนั้น อะลัยฮิไออาลามันดูนะฮูให้อยู่เหนือคนที่ต่ำกว่าเขา นะพอเขาพอเรื่องทางโลกเขามองไปยังบรรดาบุคคลที่ด้อยกว่าเขาในเรื่องทางโลกปุ๊บเนี่ยเขาจะขอบคุณต่ออัลลอฮ์ต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้แก่เขาเหนือกว่าคนคนนั้นที่เขากำลังมองอยู่กำลังเห็นอยู่ เขาจะขอบคุณอัลลอฮ์ นี่แหละถ้ามีสองประการนี้ท่านนบีจึงบอกว่ากะตะบะฮุลลอฮุชากิรอวะซอบิรออัลลอฮ์ตะอาลาจะบันทึกให้บ่าวคนนี้เป็นบ่าวที่ชุกรและก็ซอบัร ชุกรตอนไหนชุกรในตอนที่เขาเห็นเรื่องดุนยาคนที่ด้อยกว่าเขาและเขาขอบคุณต่ออัลลอฮ์ เขาซอบัร นะเขาซอบัรและเขาก็มีความอดทนต่อการที่จะทะเยอทะยานตัวเองไปสู่เรื่องศาสนาให้มันมีความแกร่งกล้าหรือมีการพัฒนาไปอีกระดับหนึ่ง คนคนนี้จะได้ถูกบันทึกให้เป็นบ่าวที่ชุกรต่ออัลลอฮ์และก็ซอบัร นะ วะมันนะซรฟีดีนิฮิและบุคคลใดก็ตามที่เขามองไปยังศาสนาของเขา มองไปยังใคร อิลามันฮุวะดูนะฮูพอเรื่องศาสนาแล้วมองคนที่ต่ำกว่าเขา นะ ตัวฉันได้ละหมาดแล้วสามวักตูยังดีกว่าไอ้วะนั่นอีกนะวันๆไม่ได้ละหมาดเลยอ่าเนี่ยพอเรื่องศาสนาเราเอาไปเทียบกับคนที่ต่ำกว่าเราแบบเนี้ย วะนะซรฟีดุนยาฮูและเขาได้มองในเรื่องทางโลกของเขาเนี่ยอิลามันฮุวะฟาวกะฮูไปยังบุคคลที่อยู่เหนือกว่าเขา เรามีแค่รถจักรยานยนต์ขับเองของเขามีรถยนต์อ่าไอเราเนี่ยขับแค่รถมือสองรถเก่าๆแต่เขาขับรถใหม่เนี่ย นะวายวอดเลยถ้ามองอย่างนี้ นะเมื่อเรามองในเรื่องดุนยาแก่คนที่อยู่เหนือกว่าเราสิ่งที่ตามมาก็คือฟาอาซิฟะเขาจะรู้สึก เศร้าโศกเสียใจ นะน้อยเนื้อต่ำใจกับสิ่งที่เขาได้รับ ขับรถเก่ามาเป็นสิบปีแล้วเพื่อนข้างบ้านเนี่ยเดี๋ยวถอยรถใหม่เดี๋ยวถอยรถใหม่ อยู่บ้านเก่าๆมาไม่รู้ตั้งกี่ปีตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่า ยังไม่มีโอกาสได้ซ่อมแซมบ้านเลยเพื่อนเขาซื้อที่ดินเขาซื้อบ้านนะอะไรต่างๆนานาจะทำให้เขาเนี่ยฟาอาซิฟะ อาซิฟเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ อาลามาฟาตะฮูอันเนื่องจากสิ่งซึ่งที่มันได้ขาดหายไปจากเขาฟาตะฮูฮูกลับไปหามันนะซรอฟีดุนยาฮู เขาจะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ อันเนื่องจากสิ่งที่มันขาดหายไปจากเขามินฮูไอมิมมันฮัวฟาวกะฮูเมื่อเทียบกับคนที่มิมมันอ่า มินฮูมิมมันฮัวฟาวกะฮู เมื่อเทียบกับคนที่ได้ดีกว่าเขาหรือสูงกว่าเขาในเรื่องทางโลก นะ เมื่อเป็นเช่นนี้ท่านนบีบอกว่าลัมยักตับลัมยักตุบฮุลลอฮุชากิรวะลาซอบิรออัลลอฮฺตะอาลาก็จะไม่บันทึกให้บ่าวคนนั้นว่าเขาเป็นบ่าวที่ชุกรและซอบัตนะเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะอันนี้คือสองประการในหะดีษที่ นะเราก็เรียนกันมาแล้วเมื่อหลายวันก่อนนะแต่มันก็เป็นอุทาหรณ์ที่ทำให้เราทั้งหลายได้ ได้รู้ว่าการที่เราพยายามต่อการที่จะมองคนที่เหนือกว่าเราในเรื่องทางโลกนะสุดท้ายแล้วมันจะทำให้เราไม่ชุกรต่ออัลลอฮ์เลยกับเนียมัตที่พระองค์ให้ ใช่ไหมวันนี้ถ้าเราป่วย เจ็บออดออดแอดแอดสามวันดีสี่วันไข้มองไปยังคนที่เขาพิการทั้งชีวิตนะ วันนี้เราป่วยแล้วเราตัดพ้อกับชีวิตของเราเดี๋ยวเป็นโน่นเดี๋ยวเป็นนี่เดี๋ยวเป็นนั่น ไปดูคนที่เขาไม่มีขาไม่มีแขนตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายเขารู้สึกอย่างไรเมื่อเทียบกับไอ้ความรู้สึกป่วยของเราที่มีมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้ ให้ไปมองบรรดาบุคคลเหล่านั้นสินะให้ไปมองบรรดาบุคคลที่เขาต่ำกว่าเราเพื่อที่เราจะได้บอกกับอัลลอฮ์อย่างเต็มหัวใจว่าขอบคุณมากเลยกับสิ่งที่พระองค์ให้แก่ฉัน แต่วันนี้พอเรามีอะไรเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเราไปเทียบกับคนที่เขาเหนือกว่าเรา จงจำไว้ว่าบุคคลแบบนี้จะไม่มีวันพบกับความสุขทางจิตตลอดกาลจนกระทั่งถึงวันตายเกิดมาแล้วตายไปชีวิตยังไม่เคยพบความสงบเลย เมื่อความสงบไม่เกิดความสุขก็ไม่ตามมา ความสงบกับความสุขในภาษาไทยเราใช้คู่กันสงบสุขความสุขเกิดขึ้นเพราะความสงบเกิดขึ้นในจิตนั่นเอง ฉะนั้นมองอย่างไรก็ได้ให้อิ่มเอิบกับเนี่ยมักที่อัลลอฮฺตะอาลาให้และพระองค์ก็จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มให้แก่เราอ่าเหมือนกับที่คุยเอาไว้เมื่อหลายวันก่อนนะ เอามาดูหะดีษสุดท้ายทีนี้เป็นหะดีษใหม่ <coughs> ما رواه الإمام مسلم عن صهيب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير وليس ذاك لأحد إلا للمؤمن إلى آخر الحديث หะดีษบทนี้ท่านอิหม่ามมุสลิมได้รายงานจากท่านซุฮัยบรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละกอละซุฮัยบุนท่านซุฮัยบได้กล่าวว่า กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อาญะบันลิอัมริลมุมินี อาญะบันอาญะบันตัวนี้มาในรูปของนาซอบเนี่ยก็เรียกว่าเป็นมัฟอูลมุตลักของฟีอีนที่มะฮซูฟ ไออาญับตุอาญะบันลิอัมริลมุมินี ท่านนบีบอกว่า อาญับตุอาญะบัน ฉันเนี่ยแปลกใจเหลือเกิน เป็นที่น่าทึ่งแก่ฉันเหลือเกิน หรือเป็นที่ฉงนสนเท่เหลือเกินลิอัมริลมุมินีแก่เรื่องราวของมุมินคนหนึ่งนบีบอกว่าเป็นสิ่งที่แปลกมากสำหรับเรื่องราวของผู้ศรัทธามุมินที่แท้จริง แปลกตรงไหนแปลกอย่างไรน่าทึ่งอย่างไร น่าฉงนสนเท่ตรงไหน ท่านนบีอธิบายว่าไอ้ที่ว่าแปลกไอ้ที่ว่าเป็นที่น่าแปลกแล้วก็น่าทึ่งอะนะคือ อินนะอัมรอฮูแท้จริงแล้วเรื่องราวของเขาเนี่ยฮูฮูกลับไปหามุมิน เรื่องราวในชีวิต ของคนมุมินนั้นกุลละฮูกุลละอัมรทุกเรื่องราวเลยคอยรุนคอบัรมันมีแต่ความดีทั้งสิ้นเลยไม่ว่าเรื่องใดๆอ่า เป็นที่น่าแปลกใจและก็น่าสนใจมากที่เรื่องราวทุกเรื่องในชีวิตของคนมุมินนั้นคอยรุนมันดีมันดียิ่งสำหรับเขา ดีดีทุกอย่างดีทุกมุมมองเลยอ่า วะไลซะซากะ ซากะ อิสมอิชาระห์ วะไลซะซากะ ลิอะฮัดินอิลลาลิลมุมินี และสิ่งดังกล่าวนั้นจะไม่เกิดขึ้นไลซะซากะสิ่งดังกล่าวนั้นจะไม่ปรากฏจะไม่เกิดขึ้นซากะกลับไปหาอะไร อัมรุฮูกุลลุฮูค็อยรุนที่ทุกเรื่องราวในชีวิตดีไปหมดเลยนะ นะซากะนะอิชารัตกลับไปหาตรงนั้นแหละ นะวะไลซะซากะไออัมรุฮูกุลลุฮูค็อยรุน นะและสิ่งดังกล่าวนั้นจะไม่ปรากฏเกิดขึ้นก็คือสิ่งดังกล่าวที่ว่าก็คือหมายถึงที่ว่าคนคนหนึ่งที่ทุกเรื่องราวในชีวิตของเขาเนี่ยกลายเป็นดีเสียทั้งหมดเลย ดังกล่าวนั้นจะไม่เกิดขึ้นลีอาฮาดินแก่คนใดคนหนึ่งอิลลาลิลมุมินีนอกเสียจากว่าเขาจะเป็นมุมินที่ศรัทธาที่แท้จริงเท่านั้น อ่า เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นกับผู้ที่ไร้ศรัทธา แต่มันจะเกิดขึ้นเฉพาะผู้ที่ศรัทธาเท่านั้น หมายถึงว่าทุกเรื่องในชีวิตของเขาดีทั้งหมดเลย อ่ะอย่างไรท่านนบีอธิบายต่อ อินอัศาบัตฮุซัรรออุชะกะรฟะกานะค็อยรันละฮูวะอินอัศาบัตฮุฎรรออุศบรฟะกานะค็อยรันละฮูอ่า อินถ้าหาก นะในกรณีที่ถ้าหากว่าอัศอบัตอัศอบะยูซีบูอิศอบะแปลว่ามาประสบอัศอบัตฮูฮูกลับไปหาอัลมุมิน เมื่อมาประสบแก่เขาสิ่งใดประสบซัรรออูเนี่ยเป็นฟาเอนของอัศอบัต ซัรรอความสุขความสนุกความสบายนะซัรรอเนี่ยก็คือสิ่งที่มันเป็น เอ่อเรา สิ่งที่มันเป็นความสุขหรือเรื่องราวดีๆนะที่มันเข้ามาในชีวิตของเขาก็คือเรื่องราวดีๆได้มาประสบแก่เขา ชะกะรอเขาก็จะชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อ่า เมื่อเรื่องราวที่เป็นอัสซัรรอซัรรอก็คือเรื่องราวดีๆเรื่องราวที่ให้ความสุขข่าวดีนะหรือเรื่องราวที่มันเป็นความรู้สึกในทางบวกมาประสบแก่เขา ชะกะรอเขาก็ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะกานะค็อยรันละฮูไอฟะกานะชุกรุและการชุกรต่ออัลลอฮฺตะอาลากับเรื่องราวดีๆที่อัลลอฮฺตะอาลาให้นั้นมันค็อยรันละฮูมันเป็นสิ่งที่ดียิ่งแก่ชีวิตของมุมินคนนั้น มันจะเป็นความดีให้แก่เขาเพราะเวลาที่เราได้รับเรื่องราวดีๆแล้วเราชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์การชุกรต่ออัลลอฮ์นั้นจะค็อยรันละฮูจะเป็นความดีให้แก่เราอ่า วะอินอัศาบัตฮุฎรรออู แต่ในทางกลับกันเมื่ออัศาบัตฮุดรรอดรอเนี่ยตรงข้ามกับซัรรอดรอคือซัรรอเรื่องราวดีๆพอดรอเนี่ยเรื่องราวร้ายๆบททดสอบในชีวิต ข่าวร้าย ข่าวที่สร้างความรู้สึกในทางลบให้แก่ชีวิตของเราเขาเรียกว่าดรอ ในทางกลับกันในกรณีที่มีอัดดอรอก็คือเรื่องราวร้ายๆเนี่ยอัศอบะตุมาประสบแก่เขา ซอบะรอเขาก็ซอบัรเขาก็อดทน ฟะกานะค็อยรันละฮูไอฟะกานะศอบรุค็อยรันละฮูและการที่เขาซอบัรนั้นก็จะกลายเป็นความดีให้แก่เขาเช่นเดียวกัน อ่า ด้วยดีนะท่านนบีบอกในตอนต้นยังไง อินนะอัมรอฮูกุลละฮูค็อยรุนทุกเรื่องดีหมดเลยจะเป็นความดีหมดให้แก่คนคนนี้ เพราะชีวิตของเราเนี่ยเราตื่นมา ตั้งแต่ชั่วโมงแรกจนกระทั่งชั่วโมงสุดท้ายที่เรากำลังจะใช้ชีวิตในค่ำคืนนี้เนี่ย สิ่งที่จะเวียนเข้ามาพบมาบรรจบในชีวิตของเราก็คือมีอยู่สองเรื่องแค่นั้นแหละ เรื่องไหนซัรรอดอรอ ซัรรอคือเรื่องดีๆข่าวดี ได้ยินคำพูดดีๆจากคนคนหนึ่งที่ส่งมาให้เรา ได้ยินพฤติได้เห็นพฤติกรรมดีๆที่คนคนหนึ่งทำมาให้เรามีเรื่องความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นคือซัรรอ แต่ก็ไม่วายต่อการที่จะมีดอรอวนเวียนสลับสับเปลี่ยนเข้ามา บางคำพูดจะทำให้ระคะระคายหูบางคำพูดทำให้ความรู้สึกในทางลบเกิดขึ้นในหัวใจของเราบางข่าวทำให้หัวใจของเรานั้นติดลบ นี่แหละหนึ่งชีวิตกับหนึ่งการตื่นหนึ่งการฟื้นก่อนที่จะหลับมันจะมีซัรรอและดอรอวนเวียนเข้ามา และวิธีการที่จะที่จะทำให้วันนั้นทั้งวันเป็นความดีสำหรับเราก็คือต้องมีสองประการหนึ่งเมื่อข่าวดีมาปรากฏชุกรต่ออัลลอฮ์สองเมื่อข่าวร้ายมาเยือนเราก็ต้อนรับมันด้วยการซอบัตเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ทุกวันนี้มนุษย์เนี่ยจะเป็นแบบนี้เมื่อได้รับข่าวดีจะดีใจจนลืมอัลลอฮ์ จำไว้ว่าเวลาที่เราดีใจจนลืมอัลลอฮ์เดี๋ยวเราต้องซับน้ำตาตัวเองในวันหนึ่งทุกครั้งเราลองสังเกตดูว่าทุกครั้งที่เวลาความรู้สึกความสุขหรือความสนุกมันเกิดขึ้น แล้วในวาระนั้นเราลืมนึกถึงอัลลอฮ์นะ ความอิ่มเอิบในความสุขจะถูกทดแทนด้วยน้ำตาแห่งความทุกข์ในภายหลังเสมอเลย นั่นเพราะว่าเราลืมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เวลาที่ได้รับความสุขไม่ว่าสุขเรื่องใดก็ตามข่าวดีในเรื่องใดก็ตาม สนุกการใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนกับสังคมและรู้สึกว่าเป็นชีวิตที่มีความสุขจงขอบคุณอัลลอฮ์เป็นประการแรกแล้วจะไม่ถูกตบท้ายด้วยความทุกข์ที่ติดตามมาในภายหลัง อ่า ชีวิตของเราเวลาเจอความสุขเราลืมอัลลอฮ์เวลาเจอความทุกข์เราก็ลืมอัลลอฮ์ ฉะนั้นเวลาความสุขและความทุกข์มาประสบปุ๊บเนี่ย ติดต่อไปยังอัลลอฮ์ก่อนเลยเป็นลำดับแรกขอบคุณอัลลอฮ์กับความสุขอันนี้ที่พระองค์ให้ฉันได้รับ เมื่อความทุกข์มาเยือนก็ซอบัตเพื่ออัลลอฮ์นึกถึงว่านี่คือการกำหนดของอัลลอฮ์ นี่คือชะตากรรมฟ้าลิขิตที่พระองค์ทรงกำหนดให้เกิดขึ้นเพื่อที่จะทดสอบเรา เมื่อเราจับไปที่อัลลอฮ์ได้ทุกสองวาทั้งสองวาระนี้ก็คือวาระแห่งข่าวดีและก็วาระแห่งข่าวร้าย ข่าวดีเราก็ได้รับผลบุญความดีจากอัลลอฮ์เมื่อมีข่าวร้ายเราก็ยังคงเป็นบุคคลที่ได้รับความดีจากอัลลอฮ์ เห็นไหมสองซิฟัตนี้จะต้องมีอยู่ทุกวัน ฉะนั้นต้องสร้างมัน ซิฟัตแห่งการชูกรต่ออัลลอฮ์เวลาได้รับความสุขแล้วอย่าลืมอัลลอฮ์ สองเวลาที่ได้รับความทุกข์แล้วก็อย่าลืมอัลลอฮ์เหมือนกันหมายถึงว่าให้ กลับไปสู่จุดเริ่มต้นว่านี่คือการกำหนดของอัลลอฮ์ทั้งสิ้นมาเพื่อทดสอบเราและหน้าที่ของเราก็คือซอบัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เห็นไหมมันจึงเป็นสองเกราะคุ้มกันมันคือสองปีกคือปีกแห่งการชูกรเวลาได้รับข่าวดีปีกแห่งการซอบัตเวลาได้รับข่าวร้าย ที่จะนำเราโผบินไปสู่ความใกล้ชิดต่อพระผู้เป็นเจ้า นกไม่สามารถที่จะบิน สู่น่านฟ้า หากว่ามันปราศจากปีกสองข้าง บ่าวก็ไม่สามารถที่จะเข้าสู่ความใกล้ชิดต่อพระผู้เป็นเจ้าถ้าหากว่าไร้ซึ่งปีกแห่งการซอบัตและปีกแห่งการชูกรแสดงว่าสองตัวนี้จะต้องมีอยู่คู่ชีวิตของเราทุกวันเพราะทุกวันเราจะได้เจอเรื่องดีๆและทุกวันเราจะได้เจอเรื่องร้ายๆเจอเรื่องดีก็ชูกรเจอเรื่องร้ายก็ซอบัตและขอบนะซอบัตแล้วก็ยืนหยัดในการในการอดทนเนื่องจากการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ วัลฮัมดุลิลลาห์จบสิ้นนะลากกันมาตั้งหลายวันเกี่ยวกับเรื่องราวของการชูกรต่ออัลลอฮ์ นะฉะนั้นก่อนที่จะอำลาจากคำสอนนี้ไป จงบอกกับหัวใจเราเสมอว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เราจะกลับไปสู่การกำหนดแห่งพระผู้เป็นเจ้าถ้ามันเป็นเรื่องดีเราจะขอบคุณให้ซึ้งเลยกับพระองค์ วันไหนที่ฉันได้รับข่าวดีวันนั้นฉันจะนั่งซิกรุลลอฮ์เพิ่มเพื่อขอบคุณอัลลอฮ์ฉันจะทำซอดากอฮ์เพื่อขอบคุณอัลลอฮ์ฉันจะทำอะไรก็ตามที่ทำให้ฉันยิ่งใกล้ชิดต่อพระองค์เพื่อที่จะไปขอบคุณพระองค์อย่างใกล้ๆว่าขอบคุณมากที่พระองค์ส่งเรื่องราวดีๆมาให้แก่ฉัน แต่วันใดคราใดที่ฉันได้พบกับบททดสอบเราก็ต้องบอกกับตัวเองว่าฉันจะเข้าหาอัลลอฮ์เพื่อขอความคุ้มครองจากความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากบททดสอบทุกประการที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกกับตัวเองแบบนี้ให้ได้ ทุกครั้งที่มีความสุขอย่าลืมอัลลอฮ์ทุกครั้งที่มีความทุกข์ก็อย่าห่างไกลกับอัลลอฮ์ให้หัวจิตหัวใจจดจ่ออยู่กับพระองค์แล้วพระองค์จะดูแลหัวใจนี้อย่างดีเลย นะฝากหัวใจไว้กับพระองค์นั้นไม่มีวันอกหักไม่มีใครอกหักที่รักกับอัลลอฮ์หรือฝากหัวใจไว้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะ วัลฮัมดุลิลลาห์จบสิ้นทีนี้ริซาละห์ถัดไปทีนี้ค่อยๆเข้มขึ้นค่อยๆเข้มข้นขึ้นนะ ริซาละห์ถัดไปจะกล่าวถึงฟิซซุฮดี บทความวารสารและคำสอนที่ว่าด้วยเรื่องของความซุฮุดความสมถะความไม่มักมากต่อเรื่องทางโลก ไม่มักมากในอำนาจไม่มักมากในทรัพย์สินนะความสมถะการพออยู่พอกินหรือความพอเพียงหรือความไม่มีโลภโมโทสันเกี่ยวกับเรื่องแห่งดุนยานะอันนี้คือหนึ่งซิฟัตของบุคคลที่จะเดินเข้าสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลุดจากแรงโน้มถ่วงแห่งโลกเพื่อที่จะขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ นะแรงโน้มถ่วงที่ทำให้เราติดดุนยาก็คือความสมถะของเราที่มันไม่มีนั่นเองความตอมะความโลภความต้องการความอยากได้เรื่องราวเหล่านี้จะต้องเคลียร์ให้มันออกจากหัวจิตหัวใจเพื่อที่เราจะได้หลุดพ้นจากแรงโน้มถ่วงแล้วก็ไปพบกับความกว้างใหญ่ไพศาลเวิ้งว้างในอวกาศที่มันใหญ่ยิ่งกว่าดุนยานะเดี๋ยวเราค่อยมาดูริซาละห์บทความนี้จากคำสอนของอัลกุรอานและก็หะดีษตลอดจนบรรดาอาลิมอุลามะที่ได้ระบุเรื่องราวเหล่านี้ไว้ในตำรับตำราของพวกเขาเหล่านั้น วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาลาวะอาลัม